สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมือง สถานการณ์จากสามเหลี่ยมดินแดง คำถาม ความสงบจะจบลงอย่างไร ยิ่งสถานการณ์ในพื้นที่สามเหลี่ยมดินแดง อันสัมพันธ์กับบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในกรมทหารราบที่ 1 บานปลายขยายตัวมากขึ้นเพียงใด ยิ่งก่อให้เกิดภาพเปรียบเทียบในทางการเมืองอย่างแหลมคมยิ่งขึ้นเพียงนั้น ไม่ใช่เป็นเพียงภาพเปรียบเทียบต่อการเคลื่อนไหวทางการเมืองในรูปแบบของคาร์ม็อบ ซึ่งริเริ่มโดยคุณสมบัติบุญงามอนงค์เท่านั้น หากแต่ยังไปสู่คาร์ปาร์คที่พัฒนาโดยคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ ทั้งที่เป้าหมายในการเรียกร้องของเยาวชน ทะลุแก๊ส ในพื้นที่สามเหลี่ยมดินแดง กับเป้าหมายในการเรียกร้องของคุณสมบัติบุญงามอนงค์และคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อมิได้แตกต่างกัน นั่นก็คือ เป็นการเรียกร้อง เพื่อการเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นการเรียกร้องเพื่อให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออก คำถามก็คือเหตุใด การปฏิบัติต่อการเคลื่อนไหวจึงแตกต่าง เป็นเพราะการเคลื่อนไหวของทะลุแก๊สรุนแรง เป็นเพราะการเคลื่อนไหวของขาม็อบ สงบสันติ อหิงสา กระนั้นหรือ หากใครติดตามการเคลื่อนไหว นับแต่เมื่อ 1 สิงหาคม เรื่อยมาจนถึง 23 สิงหาคม อาจจะติดอยู่กับภาพของแก๊สน้ำตา อาจจะติดอยู่กับภาพและเสียงของกระสุนยาง คำถามก็คือ ในสายตาของรัฐบาลไม่ว่าจะคาร์ม็อบ ไม่ว่าจะทะลุแก๊ส ล้วนขัดต่อพรกฉุกเฉิน ล้วนกระทำผิดกฎหมายทั้งสิ้น จะต่างก็เพียงแต่ว่า กำลังรอว่าจะออกหมายเรียก จะออกหมายจับต่อคุณสมบัติบุญงามอนงค์และหรือคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อด้วยข้อหาใดเท่านั้น ขณะที่กล่าว สำหรับสถานการณ์ ทะลุแก๊ส เพียงพวกเขานั่งรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาในพื้นที่และรวมตัวกันบนถนน วิภาวดี กระสุนยางแก๊สน้ำตาและรถฉีดน้ำจีโน่ก็พร้อมขับเคลื่อน สถานการณ์อันเกิดขึ้นในพื้นที่สามเหลี่ยมดินแดง ใกล้กับกรมทหารราบที่ 1 จึงไม่เพียงแต่มีความต่อเนื่อง หากแต่ ที่สำคัญได้ขยายแนวออกไปอย่างกว้างขวาง บานปลาย มีเยาวชนและมวลชนถูกจับกุมจำนวนเป็นร้อย มีภาพและความรุนแรงอันก่อให้เกิดการเปรียบเทียบทั้งจากด้านของทะลุแก๊สและจากด้านของควบคุมฝูงชนมากมายกลายเป็นคำถามว่าสถานการณ์จะจบลงอย่างสงบได้อย่างไร ความคืบหน้าล่าสุดชาวดินแดงบุกร้องประยุทธ์ปรับวิธีรับม็อบบี้ตำรวจชดใช้ข้าวของเสียหาย ชาวแฟลตดินแดง 1-17 ร้องประยุทธ์จันทร์โอชาสั่งการสตช.ในฐานะผู้บังคับบัญชาโดยตรงปรับวิธีรับมือกับม็อบโวยประชาชนเดือดร้อนจากกระสุนยางแก๊สน้ำตาแนะลดรุนแรงตั้งรับห่างพื้นที่ชุมชน เลิกใช้แก๊สน้ำตาบี้รับผิดชอบร้านค้าเสียหายชาวบ้านเจ็บ 24 สิงหาคมที่ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลคณะกรรมการชาวแฟลตดินแดง 1-17 นำโดยประสงค์หอมสนั่นยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อร้องเรียนให้แก้ไขปัญหาและเยียวยาชาวแฟลตดินแดง 1-17 กรณีได้รับความเดือดร้อนจากการชุมนุมและเหตุปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ชุมนุมผ่านนายสมภาส นินพันธ์ที่ปรึกษาสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี นายประสงค์ระบุว่าขอให้นายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสตช.สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจปรับเปลี่ยนวิธีปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนหรือคฝ. 10 ข้อดังนี้ 1. ใช้วิธีควบคุมการชุมนุมมากกว่าการใช้กำลัง 2. ใช้หลักวิธีการควบคุมและสลายการชุมนุมเพื่อวัตถุประสงค์ให้ผู้ชุมนุมเลิกกระทำกิจกรรมและแยกย้ายกลับไปที่พักอาศัยมากกว่าการไล่ล่าผู้ชุมนุมและทำร้ายผู้ชุมนุม 3. ลดปริมาณการใช้แก๊สน้ำตา สลายการชุมนุมแต่ใช้เท่าที่จำเป็นเท่านั้น 4. ปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ในการยิงแก๊สน้ำตาให้เป็นไปตามหลักสากล 4. สั่งการให้คฝ.เลิกกระทำความรุนแรงโดยใช้ปืนบรรจุกระสุนยางยิงไปยังบริเวณลำตัวหรือสูงกว่าบริเวณเอวขึ้นไปของผู้ชุมนุมตามที่ปรากฏในสื่อ เพื่อให้เป็นไปตามหลักสากลที่ได้รับการรับรองไว้และในการสลายการชุมนุม 5. เน้นใช้รถฉีดน้ำแรงดันสูงเพื่อการสลายการชุมนุมมากกว่าการใช้แก๊สน้ำตาและ ปืนบรรจุลูกกระสุนยาง แต่ให้หลีกเลี่ยงการฉีดน้ำไปยังตัวผู้ชุมนุมโดยตรง ให้ลดปริมาณสารเคมีที่ นำมาผสมในน้ำเพื่อลดอันตรายที่อาจ เกิดขึ้นต่อผิวหนังใบหน้าหรืออาการระคายเคือง ที่อาจเกิดขึ้นต่อผู้ชุมนุมได้ 6. ให้คัดเลือกตำรวจคฝ.ให้เป็นผู้มีประสบการณ์ความรู้ความเข้าใจถึงวัตถุประสงค์ของการควบคุมฝูงชนและการทำหน้าที่โดยให้มี วัยวุฒิหรือวุฒิภาวะเพียงพอ เพื่อให้มีความอดทนอดกลั้นต่อการยั่วยุของผู้ชุมนุมซึ่งเป็นพฤติกรรมปกติของการชุมนุม โดยทั่วไปที่จะมี และขอให้คัดเลือกเจ้าหน้าที่ที่มีจิตวิทยาและการตัดสินใจ ในการ ปฏิบัติต่อผู้ชุมนุมโดยใช้หลักคุณธรรมหรือถ้อยทีถ้อยอาศัยมากกว่าการใช้ความรุนแรงดังที่ปรากฏในปัจจุบัน 7. ขอให้คัดเลือกผู้บังคับบัญชาหรือผู้ที่มาทำหน้าที่ในการสั่งการ ในการควบคุมฝูงชน ไม่เป็นผู้ที่ฝักใฝ่ความรุนแรงหรือสั่งการหรือยั่วยุหรือปลุกระดม ผู้ใต้บังคับบัญชาให้เน้นใช้ความรุนแรง 8. ในการสกัดกั้นผู้ชุมนุมหรือกลุ่มเยาวชนที่เดินทางมายั่วยุหรือท้าทายกับตำรวจคฝ.ขอให้ถอยระยะห่างของการดำเนินการออกไปให้ไกลบริเวณสามแยกดินแดงหรือพื้นที่ชุมชนแฟลตดินแดงหรือพื้นที่ใกล้เคียงชุมชนที่มีบ้านพักอาศัยของประชาชนให้ไกลเกินกว่า 2 กิโลเมตรเพื่อลดความเดือดร้อนและผลกระทบที่เกิดขึ้นเช่นในปัจจุบันเพราะถึงแม้ เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเคลื่อนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ออกไปจากแยกดินแดงแล้ว แต่ก็กลับมาสกัดกั้นกลุ่มเยาวชนที่มารวมตัวกันณจุดเดิมทำให้ผู้ชุมนุมวิ่งหนีเข้ามายังบริเวณแฟลตดินแดงเนื่องจากมีตรอกซอยซอกซอยจำนวนมากทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจวิ่งไล่และยิงกระสุนยางใส่ เข้ามาในชุมชนที่มีประชาชนอยู่ซึ่งอาจทำให้ได้รับบาดเจ็บดังที่เคยได้รับบาดเจ็บมาแล้ว 9. ในกรณีของผู้ชุมนุมหรือกลุ่มเยาวชนที่ใช้ความรุนแรงใช้อาวุธหรือเจตนาทำร้ายเจ้าหน้าที่หรือทำลายทรัพย์สินของทางราชการหรือของพี่น้องประชาชน ขอให้ดำเนินการจับกุมเพื่อดำเนินคดี เฉพาะผู้ที่กระทำเท่านั้น 10. ขอให้สตช.หรือ แต่งตั้งให้มีผู้รับผิดชอบมาสำรวจความเสียหายและรับผิดชอบต่อ ความเสียหาย การเสียโอกาสในการค้าขายเนื่องจากต้องรีบปิดร้านตั้งแต่ประมาณ 16 นาฬิกาเพื่อหนีแก๊สน้ำตาและ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เดินเข้ามาในบริเวณชุมนุมแฟลตดินแดงและใช้คำพูดหรือพฤติกรรมที่ไม่เป็นมิตรต่อประชาชนหรือ ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการยิงกระสุนยางและแก๊สน้ำตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เจตนายิงเข้ามาอย่างบ้านพักอาศัยและ ผู้พักอาศัย จนได้รับบาดเจ็บเพื่อแสดงความรับผิดชอบและเยียวยาต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น